ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนด้วยครับ เด้อ เดือนนี้เดือนมกรานะครับ ใกล้สิฮอดสิ้นเดือนละ สิ้นเดือนก่อนจะถึงเดือนใหม่ก็เป็นวันที่ 1 เขาเรียกว่าวันเสี่ยงโชคนะฮะ ที่ทุกคนรอคอย แล้วก็ต้นเดือนและกลางเดือนวันที่ 1 ก็เป็นวันที่
สอง
วันที่ 1 เอ๊ะ
วันที่ 2 อะไรเนี่ย
วันที่ 1 ก็คือวันที่เราต้องซื้ออะไรนะ ที่เป็นซื้ออะไร
ซื้อเลข
ซื้อเลขนะครับ วันที่ 1 แล้วก็วันที่ 16
แค่ 16
ซื้อหวยซื้อเลขเหมือนกัน
ได้แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือเราจะมาเสี่ยงทายกันนะครับ ว่าเป็นลูกปิงปองเสี่ยงโชคนะครับผมนะ เคยบอกหวยแล้วถูกไหมครับ
ถูกไม่ถูก
สรุปถูกไม่ถูก
ใช่
ถูกไหม
เดี๋ยวเราถูกแน่นอน
เคยบอกถูกไหม
ถูก
เคยบอกถูก ถูกกี่บาท
12 บาท
12 บาทนะฮะ ยังคงราคาทรานซิสเตอร์โรงแรมเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห ใหญ่มากเลย
เคยถูกเป็นแสนไหม
คือเป็นแสน
กี่แสน
400,000
400,000 ถูกกี่ตัว
สองตัว
สองตัว กี่
ที่ห้า
ซื้อเท่าไหร่
เป็น 12
ซื้อ 12 บาท ได้เท่าไหร่ 400,000
400,000
สองตัว
สองตัว
มันถึงเท่าไหร่ มันถึงได้ไงฮะ หรือว่าซื้อหลายเจ้าใช่ไหม
เพราะอะไรสร้างเอาไว้
อ๋อ แต่ถ้าเสี่ยงโชคได้ปุ๊บ นี่เราก็มีของสมน้ำหน้าคุณ ใส่ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้อยู่ เดี๋ยวดูหุ่นกันนะ
อันนี้เสื้อแขนสั้นหรือแขนยาว
แขนยาว
มีกี่แขน
สองแขน
แน่ รูปอะไร
รูปหมี
ใส่ได้นะ
ได้อยู่
ใส่กันอะไรเนี่ย
กันหนาว
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป
เอาไปไว้ก่อน
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวจับนี่ก่อน พร้อมหรือยัง
เอาแล้ว
งวดวันที่ 1
วันที่ 2
วันที่ 1
วันที่ 1
เออ วันที่ 2 จะไปซื้อกับใคร วันที่ 1
แม่
กุมภาพันธ์
ไปธนาคาร
เออ ทำแล้ว อ่ะ เปิดฝา เอานะ อ่ะ เขาเรียกว่าไล่มนต์ก่อน ฉันจะเสกไล่มนต์ให้สะกดมนต์ตาให้รักกูหลงกู
ได้แล้ว
เออ
สอง เลข 1
ท่องมนต์คาถาให้มีเสียงหน่อย
ไม่มีอาขา สงสารเลยด้วยนะเฮ้ย มาลงกู ก็ใส่ลำบ้า
ขอให้ถูก
ให้ถูกรวยรวย
ทุกคน
ทุกคนทุกชาติ ฉันกำด้วยเฮ้ย
อ่ะ มา ลงเลย
โอ๊ย
เอาอย่าไปดูอย่าไปดู
นี่นะคะเดี๋ยวไว้เนี่ย
ห้ามดู ลองเลย โชว์โชว์ เห็นไหม กลับด้านเดี๋ยว เห็นไหม เห็นไหม เลข
เลข3
เลข3ดูดิ ดู เลข3นะ เลข3นะ
ใช่ค่ะ
โอเคใส่เข้าไปตัวแรกนะครับเราจะจับ3ตัวนะฮะอันนี้เลข3อีกตัว ห้ามดู ดูก่อนดูก่อน โชว์ บอกเลขอะไร
เลข0
เมื่อกี้อันนี้เลข0นะครับดูนะฮะเอาใส่เข้าไป ตัวสุดท้าย จับ
วางก่อนวางก่อน 2
อย่าเพิ่งดูก่อน เลขอะไร
เลข3
เลข3เหมือนเดิมครับผม นะฮะ3ตัว เอาไปเสี่ยงกันนะครับว่าจะถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกแน่นอนเนาะ
เลขแม่ต้องถูก เลขก็ต้องถูก
ถูกอยู่แล้ว
ถูกแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราถูกเราจะไปซื้ออะไร
ซื้อไก่ย่างกับซีฟู้ด
เนื้อย่างซีฟู้ด เพราะว่าชอบกินใช่ไหม
ชอบกิน
ชอบกินอะไรของเนื้อย่างมากที่สุด
ไม่กินเนื้อจะกินหมูค่ะไม่อ้วนค่ะ
ชอบ อ้วนจะกินอะไรทะเลเหรอ
ทะเล
ทะเลอย่างเช่น
เส้นหมี่
ไม่ใช่อย่างเช่นคือ ทะเลคืออยากกินอะไรทะเลอาหารทะเล
มีอีปูอีกุ้งขนมทอดเนี่ยแหละ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกก็ชอบอยู่
ชอบอยู่ค่ะ มีกุ้งด้วย
อันนี้ก็ชอบ ถ้าเป็น น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อะไร
น้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวานไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ด
อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
ย่างหอมๆใช่ไหม
ย่างให้หอม
แล้วก็จิ้ม
อย่างนี้จิ้ม
อร่อยมากเลย
ไปกินในร้านอ่ะ
กินที่ร้าน หรือว่าซื้อมากินบ้านก็ได้
ซื้อกินบ้านก็ได้คนสั่งเอา
มันขายเป็นกิโล
2 โล
ไม่ใช่มันเขาขายเป็นกิโลแล้วเท่าไหร่
40 บาทเองโลค่ะ
เอาตรงนั้นโอเคอ่ะไปซื้อกันนะ
ซื้อร้าน
ขอให้ถูกนะ
ไอ้ให้ถูก
ถูกลอตเตอรี่แล้วมาเลี้ยงเนื้อย่างด้วยนะ
ถูกแน่นอน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย